สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปรีวิวรถเหล็ก เนี่ยครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวรถใหม่ครับ เป็นรถใหม่ของ Majorette ครับ รถใหม่ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กับซีรีส์ของ Suzuki Jimny นี่นะครับ ตัวนี้มาจากงานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็คาดว่าจะเป็นรถใหม่ประจำเดือนเมษาครับ ออกมาทั้งหมด สาม สีนะครับ นี่ครับ ก็จะมีสีน้ำเงินครับ สีเขียวครับ นะครับ เขียวแก่ไหมครับ แล้วก็สีครีมครับ ครับ ที่แพ็กเกจครับ เป็นรูปเดียวเลยครับ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไร แพ็กเกจก็จะเป็นรูปเดียวครับ คืออันนี้อะไรครับ สีเขียวหรือสีครีมครับเนี่ย ดูเป็นตัวไหนกันแน่ครับ นะครับ ข้างบนก็จะเป็นสีชมพูครับ ข้างหลังจะเป็นรูปภูเขาครับ ตรงนี้เป็นรูปโขดหินครับ ด้านข้างครับ ซูซูกิ จิมนี่ครับ ครับ จิมนี่ก็จะเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับ สายลุย background ข้างหลังก็เลยเป็นรูปภูเขาแล้วก็โขดหินนะครับ ครับ สำหรับตัวรถก็จะเป็นล้อแบบนี้ครับ ทั้งสามสีเลยครับ ครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับตัวเก่าครับ จะเป็นล้อแบบเดียวกันครับ แต่ว่าเป็นวงข้างในสีเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นจิมนี่ซาแม็กนะครับ ส่วนอีกตัวที่ขายบ้านเราก็ เอส โอ เอส ครับ ก็จะเป็นวงข้างในสีเงินเหมือนกันครับ แต่ซีรีส์นี้มาเป็นสีดำหมดเลยครับ ครับ สำหรับตัวรถครับ ก็จะมีสามสีครับ อย่างที่บอก คลิปนี้ผมขออนุญาตไม่แกะนะครับ เนื่องจากว่าสามคันนี้ไม่ใช่ของผมนะฮะ <laughs> มีคนฝากซื้อมาครับ ผมยังไม่ได้ซื้อครับ ช่วงนี้ตังค์ไม่มีครับ <laughs> บอกกันตรงๆเลยนะฮะ ตัวรถก็เป็นสีน้ำเงินครับ คันที่หนึ่งครับ โลโก้ด้านหน้าครับ เหมือนกันกับจิมนี่ ไม่ว่าจะเป็นซาแม็กหรือ เอส โอ เอส ครับ ด้านหน้าเหมือนกันครับ ใต้ท้องรถครับ ย้ำหมุดมาหนึ่งจุดครับ ด้านท้ายครับนะครับ แต้มสีไฟท้ายครับ เป็นสีเทาและสีแดงครับ ตัวหนังสือด้านหลังก็จิมนี่ครับ เหมือนกันครับ ด้านนี้จิมนี่ และอีกด้านก็ซูซูกิครับ ครับ หลังคาสีดำนะครับ ส่วนสีเขียวก็คล้ายกันครับ จะมีเล่นรายละเอียดตรงนี้ครับ แถบสีส้มครับ นะครับที่จับ มือจับที่เปิดประตูก็จะทำร่องลงไปเล็กน้อยครับเล่นรายละเอียด ตัวนี้เป็นฝาถังน้ำมันครับครับ กระจกใสนะครับพวงมาลัยซ้าย เบาะก็ข้างหน้าสองที่นั่งข้างหลังสองที่นั่งครับ สีเขียวหลังคาดำครับนะครับ ด้านหน้าครับ อีกหนึ่งคันครับ สีครีมครับนะครับ กระจกใสเลยฮะ ครับพวงมาลัยซ้ายครับ ครับ นะฮะตัวท้าย ครับตัวหนังสือ จิมนี่ครับตรงนี้ก็ซูซูกิครับ ข้างบนก็มี ไฟ เบรกไหมฮะ สีแดงแต้มสีแดงอยู่ข้างบน หลังคาเป็นสีดำทั้งสามรุ่นนะครับ ครับ ด้านหน้าครับ สำหรับด้านหลังแพ็กเกจนะครับนะครับก็จะมีบอกครับ ว่า ซีรีส์นี้ทำออกมาสามสีครับ ในแพ็กเกจ ภูเขาโขดหินแล้วก็สีชมพูครับ นี่ครับ บี เค หนึ่งห้าศูนย์สามสองหนึ่งครับ Majorette รถซูซูกิจิมนี่คละแบบ เหมาะสำหรับเด็กอายุสามขวบสามปีขึ้นไป สามปีขึ้นไปนะฮะ จัดจำหน่ายโดยบริษัทซิมบ้าทอยประเทศไทยจำกัด ครับมีมอกครับ มาตรฐานยุโรปครับ อี เอ็น เจ็ดสิบเอ็ด ครับตรงนี้ก็จะมีหลังแพ็คก็บอก Suzuki Official License Product ครับ ได้รับ ลิขสิทธิ์การจัดทำอย่างถูกต้องนะครับ ครับสำหรับซีรีส์นี้ก็มีทั้งหมดสามสีอย่างที่บอกครับ ราคาก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ ต้องรอดูว่า จะขายเซเว่นเดือนเมษาหรือเปล่าครับเพราะว่าชุดนี้ผมซื้อมาจากงาน มอเตอร์โชว์นะครับที่เมืองทองธานี ก็เป็น เอามาขายก่อนครับยังไม่ถึงรอบที่จะลงเซเว่นยังไงก็ ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับว่า ตัวใหม่มาแล้วนะครับคือ Suzuki Jimny แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น ซีรีส์สงกรานต์นะครับสงกรานต์ก็ลงเซเว่นไปก่อนจิมนี่แล้วนะครับ ครับ ก่อนจากกันไป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ